สวัสดีครับพี่น้อง ตื่นเช้านี่ก็ออกมานาครับ มาเก็บผลผลิตดอกแคครับ ตามปกติ บ้านสวนอยู่ฟ้านาอยู่โลพี่น้อง เก็บผลผลิตดอกแคครับ เพิ่งเก็บได้สามต้นครับ สามต้นน้อย ประมาณนี้เลยครับ นี่คือต้นแค สามต้นครับ เก็บมา นี่ครับ หนึ่ง สอง สามต้นนี่ครับ เพิ่งเสร็จไป ก็ลงมาครับ พี่น้องก็เบิ่งนำผมไปครับ นี่คือดอกแคครับพี่น้อง ดอกแคกำลังแทงดอกหลายครับ ช่วงสองสามมื้อมานี่ครับผม ดอกออกหลายอยู่ครับ พอได้ใช้ผลผลิตเพิ่นครับ ดอกแค ต้นนี้ยังหลายครับ ยังทันบ่เก็บครับ ยังบ่ขึ้นอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่โชคดีแล้วพี่น้องเอ้ย ขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนเด้อ ให้ได้เป็นเศรษฐีใหม่ในย่านชุมชนเฮาเร็วๆ ครับผม ประมาณนี้ครับ <laughs> โชคๆ ลาภๆ ครับ นี่คือดอกแค ออกหลายอยู่ครับ นี่คือดอกแคบ้านนาปลูกไว้ครับ ตามฮั้วตามสวน มีผลผลิตขึ้นมาครับ มีความสุขครับ ออกมานา หาไฮ่มานาเก็บผลผลิตดอกแคแหน่ ลูกค้าสั่งตะไคร้ก็ได้เอาครับ หลายๆ อย่างครับผม มาดูแล นี่แหละครับ ดอกแคอยู่ต่ำๆ นี่ครับ บ่ก็บ่สูง ที่ง่ามันลงมา กิ่งมัน พี่น้อง มีพอได้บริโภคครับ พอได้ให้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินได้บริโภคนำครับ <laughs> นี่คือบ้านสังแป้นครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ก็ได้ทำมาหากิน ปลูกข้าวครับ หว่านข้าว เฮ็ดนาปีครับ บ้านเฮาเฮ็ดนาปีพี่น้อง ปีหนึ่งได้กินข้าวถ้วยหนึ่ง <laughs> จั่งได้กินครับ บ่ได้เฮ็ด 3 เดือน 2 เดือน คือภาคกลางเพิ่นครับผม ประมาณนี้ครับ นี่คือดอกแคบ้านนา ไปไฮ่ไปนาพี่น้องเอ้ย ออกมาสูดอากาศอันบริสุทธิ์ อยู่ท่งไฮ่ท่งนายามมื้อเช้าครับ นี่คือดอกแคอยู่ต่ำๆ ครับ มือจับมือสอยเอา ครับผม นี่คือถนนวาริชภูมิ ดอนเขียง สร้างแป้นเฮาครับ ย่านชุมชน ชุมชนใหญ่ๆ ครับ แถวนี่ แถววาริช แถวตาดเนิ้งลงมานี่ครับ ดอนเขียง สร้างดู่ บ้านแวง ชุมชนใหญ่ๆ ครับ ก็เป็นชนบทบ้านของเฮานี่แหละครับ อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้อง นี่คือตะไคร้ครับ ที่ปลูกขึ้นมาใหม่กำลังได้ผลผลิต กำลังแตกกอครับพี่น้อง กำลังแตกกอครับ แถวนี้ก็ปลูกใหม่ครับ ได้ 2 เดือนแล้วครับ ซุมเพิ่นปลูกก่อนก็น้ำหึมครับ น้ำหึมก็บ่เขียวครับ แดง <laughs> ใบแดงครับ แต่ว่าหัวเพิ่นก็ใช้ได้ครับ ออกตลาดได้ ซุมนี้ยังบ่ออกตลาดครับ ออกบ่ได้อีก 2-3 เดือน ประมาณนี้จั่งสิได้อายุเพิ่น ครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุข เบิดครอบครัว ทุกๆ ครอบครัวพี่น้องเอ้ย สุขๆ ลาภๆ ปังๆ เด้อมื้อนี้พี่น้อง ครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ